สำบายดียามแลงพี่น้อง สำบายดีลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่าน แห้งเนาะ ล้างกามาไว้ มีน้ำได๋ เด้ ใส่น้ำส้างไว้ให้คุณแม่ บ่ได้เอากาไฟมาจูดเนาะ คิดฮอดเด้ ก็ใจมันคิดฮอด คิดฮอดคนที่อยู่ไกล ฝากลมซอยพัดไป พัดใจไปฮอดเจ้า อยากบอกให้ฮู้ว่ายังฮัก ยังฮักและยังเฝ้าคอยและห่วงใย อยากยืนข้างกายคือเก่าแต่ก่อน ตั้งแต่มื้อที่เลิกกันไป บ่มีมื้อใดบ่คิดฮอด ยังคิดถึงตลอด คิดฮอดฮอยกอดฮักเฮา กลับมาได้บ่ หัวใจอ้ายคิดฮอดเจ้า สิพาลงไปเบิ่งต้นผักกะเดาก่อนพี่น้องเอ้ย อ้ายฮู้ว่าน้องเศร้าที่เฮ็ดให้เจ้าเสียใจ สะเดา สะเดา มันคือสะเดาทุกคน มันคือสะเดานะฮะ ผักกะเดานั่นเอง แต่มันบ่แซ่บ ต้นนี่นะ ต้นพุ้นแซ่บ ต้นโปรดอีแม่กับอีพ่อ เฮ้ย ฉันจะร้องไห้ อ้ายบ่แม่นผ้าแดง บ่มีมนต์แต่งไปอ้อนไปเว้า ให้คนลืมคราว คึดฮอดความหลัง เจ้าผู้เขียวใบหม่อน ไปหลงคำวอนของคนมีตัง ย้านเขาเด็ดนางไปใส่ต้มยำ ป๊า พี่น้องเอ้ย พอดีกินเนาะ ขึ้นไปฮานเอา ฮานเด้ ขึ้นไปฟันเอาเด้ เพราะบ่ให้มันแบบ บ่ให้มันต้นสูง ค่ำมากะอากาศเย็นเนาะ ตอนนี้ยังเห็นตอเฟืองอยู่พี่น้อง บัดยามนั้นน่ะ ถ้าเบิ่งเด้อ เฟืองกะสิหาย เหลือแต่ขี้ดิน เหลือแต่ขี้ดิน ดินหล่นๆ เหลือแต่ภาพความทรงจำ สุกหรือยังเนาะ มะขามตัวนี้เนาะ ขอบคุณเด้อ ขอบคุณเด้อครับเด้อ ขอบคุณลุงป้าน้าอาทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เฮา ที่คอยซัพพอร์ตด้วยการเบิ่งคลิปจนจบคลิปเนาะ กะหั้นแหละ กะฮู้แล้วกะเห็นกันอยู่เนาะ จากที่แบบว่า เถียงนาบ่ทางนั้น จากที่มัน หยังวะ ช่วงนี้น่ะมันบ่มีคลิปหรือว่าอีหยังให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ บ่ค่อยสิมีแบบดีๆให้เบิ่ง กะหลายคนกะฮู้ หลายคนกะเห็นอยู่เนาะว่ายอดวิวของเฮามันกะหลุดลง หลุดลงหลายเติบ กะบ่เป็นหยัง ขอแค่บ่ถิ่มกันไปเบิดทุกคนกะพอ กะพอ เบิ่งส่ำนี้กะขอบคุณหลายๆแล้วเนาะ เฮากะยอมรับหั้นแหละ เพราะว่าเฮาบ่ได้ถ่ายแนวดีๆให้เบิ่ง แนวดีๆคืออีหยัง จัก ก็บ่เห็นว่ามีแนวดีว่ะ ไปถ่ายมากะได้ กะพอปานนั้น ส่วนมากสิเป็นเรื่องดราม่าเนาะ ก็เรื่องดราม่าแหละคนเบิ่งหลาย มักดราม่า ส่วนโตเฮาน่ะบ่ได้มักเนาะ เฮาบ่ได้มักดอกเรื่องดราม่านะ แล้วก็บ่ได้มักว่าสิไปหาจิกหากัดคนนะ ที่เฮาตอบโต้ไปคือเฮาป้องกันโต บ่มีหยังดอก แค่ป้องกันโตเล็กๆน้อยๆ เบิ่งส่ำนี้ก็ขอบคุณแล้วนะ ขอบคุณหลายๆแล้ว หลายคนก็อาจสิคิดอยู่นะว่า โอ้ บ่าวบอยนี่สิปล่อยอันนั้นนะ ปล่อยการช่วยเหลือคน สิวางว่าซั่นนะ สิวางเรื่องเป็นสะพานบุญเลยบ่ สิวางเลยบ่เรื่องเป็นสะพานบุญ บ่ฮู้คือกันพี่น้องเอ้ย เฮาบอกบ่ได้ อนาคต ความคิดเลิกๆกะ ความคิดส่วนโตกะ อยากวางไปเลย <laughs> อยากวางไปเลย เพราะว่าเฮาบ่ว่างเนาะ เวียกงานหรือว่าเวียกในเฮือนในซานเฮาก็แล่นหน้าแล่นหลังอยู่คือคู่มื้อนี้ มันบ่ได้แฮปปี้คือแต่เก่าหั้นนะพี่น้องเอ้ย มันก็เลย ไผทุกข์ไผยากก็ดูแลตัวเองไปก่อนโลด หรือว่าบอกให้ช่องอื่นไปถ่าย ไปขอความช่วยเหลือจากช่องอื่นไปโลด บ่อึดดอก ช่องที่เขาถ่ายขอความช่วยเหลือเคสนั้นเคสนี้นะ เฮากะขออยู่ไปแบบนี้ซะก่อนเนาะ บ่ฮู้ว่าสิวางมือเลยบ่หรือจั่งใดก็ยังบ่แน่ใจ แต่อยู่แบบนี้ก็สบายใจดีได๋ บ่ปวดหัวดี มีเรื่องเงินเข้ามาแล้วปวดหัว ตัวเองก็เมื่อย เบิ่งแหน่กว่าที่ผ่านมานะ แดดก็ไป ฝนก็ลุย ขี้ตมก็ฝ่า มันโลด แต่สิ่งที่ได้มาเด้ เฮาได้หยัง เฮาบ่ได้ได้หยัง คนที่ได้น่ะคือเจ้าของเคสเนาะ แต่ก็ถามว่าอยากได้หยัง บ่ บ่ได้อยากได้หยัง เจ้าโตน่ะอยากได้หยัง บ่ได้อยากได้หยังดอก มาเว้าถึงว่า มาเปรียบเทียบสู่ฟังย้อนหลัง มันเมื่อยได๋ แบบว่าเฮาเฮ็ดแบบนั้นน่ะ เมื่อยอดข้าวอดน้ำ แบบกินกะบ่ได้ตรงเวลา บางทีน่ะกะกระเพาะขึ้น มาฮอดเฮือนน่ะกระเพาะขึ้น แล้วเว้าสู่อีแม่ฟังว่ากระเพาะเฮาขึ้น อีแม่กะมาจ่มว่า เออ นั่นแล้ว มึงไปบ่กินข้าวบ่กินน้ำ เวลาไปน่ะกินข้าวกินน้ำแหน่ ว่าซั่นนา ตามโอกาสก็แล้วกัน วางมือหรือบ่วางมือกะบ่จัก ยังบอกบ่ได้ตอนนี้ ยูทูบเบอร์ลาวกะหลายอยู่ดอก หลายช่องอยู่ดอก ที่ขอความช่วยเหลือนะ <laughs> ขอเวลาช่วยเหลือตัวเองดีกว่าตอนนี้ ช่วยเหลือหยังบ่ สภาพจิตใจ สภาพร่างกาย ขอโฟกัสที่เจ้าของดีกว่า บ่ไหวอีหลีพี่น้อง หลายคนก็คือสิเข้าใจอยู่ดอก <coughs> ถ้าอยู่ดีมีแฮง ถ้าอยู่ดีมีแฮง ครอบครัวก็อยู่นำกันอย่างอบอุ่นคือเก่านะกะ มันก็มีกะจิตกะใจสิเฮ็ดได้ เฮ็ดเพื่อคนอื่นนะ ทำเพื่อคนอื่นนะ แต่ในเมื่อสภาพเป็นจั่งซี้แล้ว โอ้ย กูขอเอาตัวกูเองก่อนเถอะ ทานโทษนะ กูขอเอาตัวเองกูให้รอดก่อนเถอะ <laughs> ว่าแนวนี้แหละ กะขอบคุณเบิดทุกผู้ทุกคนที่ซ่วยเหลือเฮามา 500 1,000 200 300 ทุกๆคนนั่นแหละ ตั้งแต่เริ่มเฮ็ดยูทูบมา ขอบพระคุณหลายๆ ผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใจบุญ เอื้อยอ้ายลุงป้าทุกคน ที่คอยซัพพอร์ตเป็นกำลังใจให้เฮามา อนาคตจักสิเป็นจั่งใดก็ยังบ่ฮู้ บ่คิดมาเลยดีกว่าเนาะ อยู่ดีมีแฮง อายุมั่นขวัญยืนทุกคนทุกท่าน <coughs> หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะ บ่คือเก่า บ่ม่วนคือเก่า บ่ม่วนคือเก่า งัวเฮาได้นี่ สอง สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดโตติ บ่ม่วนคือเก่า บาดนี้บ่ได้ม่วนแต่โตเฮาได๋พี่น้องเอ้ย มาสังเกตบาดนี้ สังเกตเบิ่งลูกทีม เอ้า จากที่แบบว่าสูเคยเฮฮาปาร์ตี้นู่นนี่นั่น สูม่วนแม่นบ่ เฮาอยู่ในสภาพนี้ พวกมันก็บ่ม่วนคือกัน <laughs> สิว่าแนวใดซั่นนะ เฮาอยู่ในสภาพนี้พวกมันก็บ่ม่วนคือกันได๋ มันก็เงียบเหงา ก่อยไปเบิดแต่ละซ่องหั้นนะ เป็นอันก่อยไปเบิดนะ บ่ได้มีกระส่งกระแสแต่ละซ่องก็ได้ ดอกรัก ใช่ไหม ส่ำนี้เด้อพี่น้อง เราเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลง พันตั้งเท่าใดเทื่อเนาะก็บ่ตาย ป่งขึ้นมาใหม่ นี่ดอกไม้นะเฮ้ย บอกมันโลด พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง